สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกๆท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้ช่องนิดวีแฟมิลี่ได้ทำเมนูอาหารเพื่อบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และถวายแด่องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในบ้านทุกๆพระองค์ค่ะ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิดวีแฟมิลี่ด้วยค่ะอ้อแล้วอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยค่ะ เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนค่ะ เมนูที่จะทำในวันนี้คือเมนูอะไรไปติดตามรับชมและรับฟังเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนู แกงจืดเต้าหู้ลูกชิ้นหมูสับค่ะ ตอนนี้ก็จัดเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว หมูเนื้อแดงนำไปล้างน้ำและนำมาสับให้ละเอียด หลังจากสับแล้วนำมาปรุงด้วยน้ำปลาคนอผงและพริกไทยค่ะ ส่วนเต้าหู้หลอดก็คือเต้าหู้ถั่วเหลือง และเต้าหู้ไข่นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ต้นหอมผักชีล้างน้ำให้สะอาดและนำมาหั่นใส่ถ้วยเตรียมไว้ค่ะ ส่วนเห็ดหูหนูเมื่อล้างน้ำสะอาดแล้ว ให้นำมาหั่นใส่ถ้วยเตรียมไว้รากผักชีกระเทียมพริกไทยก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนเครื่องปรุงก็จะใช้คนอหมู2ก้อน และผักกาดขาวล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาหั่นเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนประกอบทุกอย่างได้จัดเตรียมพร้อมหมดแล้วเราจะไปเริ่มทำเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะนำน้ำสะอาดใส่หม้อพอประมาณ ตั้งเตาเปิดไฟแรงค่ะ ตั้งทิ้งไว้รอน้ำเดือด ตอนนี้น้ำก็เดือดพล่านแล้วค่ะ ให้นำสามเกลอหรือรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่ตำไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วนำคนอหมูใส่ลงไป2ก้อนค่ะ ตั้งทิ้งไว้ให้เดือดสักพักหนึ่งรอให้คนอหมูละลายค่ะ หลังจากที่คนอหมูละลายแล้ว ให้นำลูกชิ้นหมูสับที่ปั้นไว้ใส่ลงไป แล้วคนลูกชิ้นหมูที่ใส่ลงไปให้ทั่วๆหม้อค่ะ ต่อไปก็ให้นำเห็ดหูหนูใส่ลงไปค่ะ แล้วปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาลงไป2ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ทำเหมือนเช่นเคยนะคะ ช่องนิดวีแฟมิลี่ทำกับข้าวก็คือจะปรุงไปทำไปชิมไปค่ะ เติมน้ำปลาลงไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำฝาหม้อมาปิด แล้วตั้งทิ้งไว้ รอให้เดือดสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำแกงจืดก็เดือดแล้ว ให้นำเต้าหู้ถั่วเหลืองและเต้าหู้ไข่ที่หั่นไว้ใส่ลงไปค่ะ ใส่เต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เต้าหู้เละค่ะ ให้นำฝาหม้อมาปิดและตั้งทิ้งไว้รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำแกงจืดเดือดแล้ว ให้นำผักกาดขาวใส่ลงไปค่ะ แล้วให้นำทัพพีกดผักลงไปให้จมๆในน้ำแกงจืดก็พอค่ะ ไม่ต้องคนค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน ตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้โรยพริกไทยป่นลงไปค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็จะตักไปบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และถวายแด่องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งเจ้าที่ตี๋จู่เอี๊ยะภายในบ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในวันขึ้นปีใหม่ปี 2566 กันค่ะ ขอเรียนเชิญ FC ที่น่ารักทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ